สวัสดีครับ พี่ๆน้องๆครับเพื่อนๆครับชาว YouTube ครับ อยู่กับบุญรอดดั้มทีมครับ วันนี้บุญรอดพามาดู หกล้อของบุญรอดเองครับนี่ บุญรอดคันนี้คันที่2ครับ บุญรอดดั้มทีม2ครับ ทำไมมาจอดอยู่อู่ฮะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูครับ จุดจบของสายแบกครับ เจองานเมาเมาเข้าไปฮะเป็นอะไรฮะเดี๋ยวไปดูฮะ งานเมาเมาฮะใส่เต็มกล่องอัดอย่างนั้นเสียเต้ยตักให้ฮะ เสื้อเพลาหักครับ นี่ ถอดออกหมดเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปดูครับ เสื้อเพลาฮะ นี่ฮะ ตกหลุมครับและรถหนักแบกด้วย ดังป๊อก ทีแรกผมก็นึกว่าจะเป็นแหนบ ผลสุดท้ายถอดออกมาดู แหนบไม่หักไม่เห็นถอดล้อมาเจอเพลา เสื้อเพลาหักเลยฮะนี่ฮะ ถอดออกมาเรียบร้อยแล้วช่าง อะไรผมก็สั่งซื้อเรียบร้อยแล้วครับเสื้อเพลาเพิ่งมาส่งเมื่อกี้นี่เอง จอดมา2 วันแล้วครับคันบุญรอดดั้มTeam 2นี่เสื้อเพลาตัวใหม่ฮะ ไม่มีโอกาสได้ไปเลือกครับโทรศัพท์คุยเอา เขาว่าของแท้ ของนอก ไอเรามองดูว่าเหมือนจะไม่นอกหรอกนอกอยู่แต่จะเป็นนอกบ้านหรือเปล่า เห็นแล้วเห็นสภาพแล้ว โทรครับไม่มีเวลาไป ไว้ใจเขาให้เขาคัดเอามาให้ ผลสุดท้ายก็เป็นแบบนี้นะฮะดูเอาครับ เสื้อเพลาตัวใหม่ที่มาใส่ฮะ ตอนนี้ช่างกำลังล้าง ประกอบ มีดุมมีอะไรมาให้พร้อมนะ ซื้อมานี่หมื่นเศษๆครับ นี่ฮะ หมื่นเศษๆกำลังประกอบอยู่ครับ พรุ่งนี้ก็น่าจะเสร็จครับ อะไรก็ซื้อครบให้หมดทุกอย่างอันไหนไม่ดีบอกช่างเลยว่าเปลี่ยนเลยฮะ ของพวกนี้มันไม่ใช่ถอดกันง่ายๆใส่แล้วอันไหนไม่ถอดออกมาแล้วอันไหนไม่ดีเปลี่ยนเลยฮะ ใช้อยู่มันพอใช้ได้ฮะแต่พอใช้ได้มันจะใช้ได้กี่วันนะกี่เดือนนะ เดี๋ยวมันก็หักอีกก็มันก็เปลี่ยนอีก เปลี่ยนเลยฮะทั้งลูกปืนทั้งอะไร สีแหลกซื้อมาเปลี่ยนใหม่หมด นู่น ช่างกำลัง ประกอบให้ครับ วันนี้ มาอยู่อู่ พาเพื่อนๆมาดูจุดจบของสายแบกครับ รถไม่ดีจริงผมบอกแล้วไง ไม่ดีจริงมีสิทธิ์นะ มีสิทธิ์แหนบหักเสื้อเพลาหักนะ ถ้ารถไม่ดีจริงนะครับ เล่นงานเหมาๆนี่ อันตรายได้ทุกเมื่อครับ เสี่ยงกับกระบะดำด้วยนะ ตัวยกดำของใครไม่ดี สายร้อนก็จบไปแล้วทีหนึ่งดำคดเลยฮะ ขาครับขาคดของดำของสายร้อน แต่ทำเสร็จไปแล้วฮะ ไอ้นี่มันของบุญรอดดั้มทีม2เสื้อเพลาฮะ พาเพื่อนๆมาดูครับนี่กำลังประกอบครับ พรุ่งนี้แหละ ลุยต่องานเหมาเหมา แต่พวกนี้ไม่เป็นไรนะเดมูกอะไรนี่ สภาพยังใช้ได้อยู่ นี่ฮะ ประกอบครับวันนี้ประกอบ อะไรเพิ่งมาส่งมาจากกรุงเทพครับ เพิ่งมาถึงมาตอนบ่ายนี่เอง ช่างก็ทำการล้าง พรุ่งนี้ได้เหี่ยวได้ดูอีกฮะ ได้เห็น การบุญรอดดั้มทีม2บุญรอดดั้มทีม2ครับไปลุยงานเหมาต่อ อ่ะเราก็ได้เห็นแล้วนะฮะ จุดจบของสายแบกครับ บอกแล้วว่า ต้องเช็คให้ดีสภาพไม่ดีไปเล่นงานเหมานี่มีสิทธิ์ได้นะนี่ก็จบ งานเหมาของทีมงานบุญรอดนี่ เป็นไปหลายคันแล้วนะ หนักสุดก็คือคันนี้แหละเสื้อเพลาครับ นอกนั้นก็มีแต่แหนบหัก แหนบหักจะเป็นสัดส่วนใหญ่แต่คันนี้เจอหนักกับเพื่อน อ่ะ เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวบุญรอดดั้มทีมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนครับ ฝากติดตามด้วยนะครับหลังจากเปลี่ยนเสื้อเพลาแล้วจะเป็นยังไง จะหักอีกไหมเดี๋ยวคอยติดตามดู เดี๋ยว สวัสดีครับ